ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการลบทศนิยมนะคะนักเรียน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ ข้อ 1 95.04 นะคะลบด้วยลบ 26.39 จะสังเกตว่า 2 ตัวนี้ลบเจอลบจะกลายเป็นค่าบวกนะคะ เราก็จะได้ว่า เขียนโจทย์ก่อนเนาะ จะได้ 95.04 บวกด้วย 26.39 ซึ่งถ้าบวกกันแล้วก็จะได้เป็น 121.43 นะคะ ข้อที่ 2 ลบ 123.01 ลบกับลบ 17.3 นะคะ ตรงนี้ลบเจอลบเป็นค่าบวกแน่นอนนะคะ เขียนโจทย์ก่อนก็คือลบ 123.01 ลบกับลบ 17.3 จะได้เท่ากับลบ 123.01 นะคะ บวก 17.3 นะคะนักเรียน ตรงนี้ไม่ต้องมีวงเล็บก็ได้นะคะเอาออกนะคะ ตรงนี้สังเกตนะคะ เครื่องหมายมันต่างกันเนาะ เป็นบวกกับเป็นลบ ให้เอาทั้งสองตัวมาลบกัน โดยเอาเลขมากตั้งก็คือตัวนี้ตั้งก่อนนะ แล้วก็มาลบด้วย 17.3 นะคะ แล้วค่าคำตอบจะต้องเป็นลบนะคะ ดูจากเลขมากเนาะ ก็จะได้เป็นลบ 105.71 นะคะ ข้อที่ 3 ข้อนี้ ลบ 11.11 ลบกับ 22.22 นะคะนักเรียน ข้อนี้จะเท่ากับ ลบ 11.11 บวกกับลบ 22.22 ถ้าเราใช้ความรู้โดยอาศัยความรู้พื้นฐานไปเนาะ ก็จะได้เท่ากับลบ 33.33 นะคะนักเรียน เหมือนพูดง่ายๆคือติดหนี้ 11 บาท ติดหนี้ 22 บาทเนาะ ข้อที่ 4 นะคะ 88.8 ลบกับ 88.1 นะคะนักเรียนเขียนจุดก่อนนะคะ พูดง่ายๆคือติดหนี้อยู่ 88.8 นะคะ ติดหนี้อีก 8.1 ดังนั้น ถ้าเราไม่เขียนบรรทัดนี้เลยก็ได้นะคะ แต่เขียนก็ดีก็คือลบ 88.8 บวกกับลบ 8.1 นะคะ ก็เท่ากับลบ 96.9 คือเอา2ตัวนั้นบวกกันเลย แล้วก็ใส่ค่าลบซะ ข้อ 5 นะคะ 24.5 ลบกับลบ 10.15 ตรงนี้ลบจะลบเป็นบวกข้อนี้ง่ายเลยนะคะ ก็เป็น 24.5 บวกกับ 10.15 ก็คือ 34.65 นะคะนักเรียน อย่าลืมนะการลบต้องตั้งจุดให้ตรงกันนะคะนักเรียน ถ้าตำแหน่งผิดทุกอย่างผิดเลยนะคะ จุดต้องตรงกันนะคะ การลบ ข้อที่ 6 ลบเจอลบ ตรงนี้เป็นบวกเนาะ 0 บวกกับ 17.321 คำตอบข้อนี้ก็คือตัวนี้นั่นเองนักเรียน เขียนโจทย์ก่อนเนาะก็จะได้เป็น0บวกกับ 17.321 เท่ากับ 17.321 ค่ะข้อนี้ ข้อที่7ลบ200.76 ลบกับ0ตรงนี้0เราไม่ต้องมองเลยไม่มีค่าแน่นอนนะคะก็คือคำตอบคือลบ200.76 ค่ะนักเรียน ข้อที่8ลบ 0.011 นะคะลบกับ 0.456 ตรงนี้พูดง่ายๆคือเป็นหนี้แล้วเป็นหนี้เพิ่มอีก หรือจะเขียนได้ว่าลบจุด011ลบจุด0011นะคะลบจุด011บวกกับลบ 0.456 เท่ากับ เอา2ตัวบวกกันได้เป็นลบ 0.467 นะคะเพราะเครื่องหมายมันเป็นลบกับลบเหมือนกันเห็นไหม ข้อที่9มี3ตัวนะคะต้องทำในวงเล็บก่อนนะ ก็จะได้เป็น เขียนโจทย์ก่อนเนาะตรงนี้จะสังเกตว่า ลบเจอลบมันจะกลายเป็นเครื่องหมายบวกเลยนะคะนักเรียน ในวงเล็บติดหนี้ 36.01 ติดหนี้อีก 12.02 ก็จะเท่ากับ ถ้าเราเขียนเป็น ตามข้อตกลงของการลบก็จะเขียนอย่างนี้เนาะ ได้เป็นลบ ในวงเล็บลบ 36.01 บวก ลบ 12.02 นะคะแล้วก็ลบกับ ลบ 6.5 นะคะจะได้เป็นตรงนี้เอามาบวกกันแล้วก็ใส่ค่าลบก็จะเป็น 48.03 ติดลบด้วยนะคะบวกกับ 6.5 แล้วเครื่องหมายมันตรงข้ามกันหนูต้องเอามาลบกัน 46.03 ลบ 6.5 ก็เป็น 41.53 นะคะแล้วก็ดูค่ามากค่ามากติดลบก็ต้องใส่ลบนะคะ ข้อที่10เขียนโจทย์ก่อนนะคะ 8.92 ลบ วงเล็บ 3.11 ลบ 4.9 จะเท่ากับ 8.92 ลบ 3.11 ลบ 4.9 เหมือนเดิมตรงนี้ไม่ต้องเขียนกันนะคะตรงนี้มันซ้ำเนาะ เอามาเขียนตรงนี้เลยเป็น 8.92 ลบกับตรงนี้นะคะหนูเอา 4.9 ตั้งลบกับ 3.11 เพราะว่าตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกนะคะนักเรียนหน้าเลข3เนี่ยเครื่องหมายมันตรงข้ามกันมาลบกันแล้วดูเลขมากเลขมากคือ 4.9 ติดลบ ดังนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบ 1.79 นะคะ 8.92 ลบกับลบ 1.79 ลบเจอลบเป็นค่าบวกนะคะนักเรียนเอา 8.92 ไปบวกกับ 1.79 ก็จะเป็น 1 เป็น 7 เป็น 9 โทษทีค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเขียนก่อนเนาะ9บวก2เป็น11 11ทด1เนาะ9 10 17ใส่7ทด1นะคะ8บวก1เป็น9ทด1เป็น10ค่ะเรียน 10.71 นะคะ ข้อนี้ตอบ 10.71 นะคะนักเรียน ข้อต่อมาในอีกใบงานหนึ่งนะคะใบงานสุดท้ายแล้ว ข้อ1เขาบอกว่า 21.9 ลบ 154.27 บวก 119.35 ข้อนี้เราต้องทำในวงเล็บก่อนนะคะนักเรียนทำในวงเล็บยังไงเอา154ตั้ง 154.27 ตั้ง ลบกับ 21.9 แล้วจำนวนต้องติดลบเพราะเลขตัวนี้มันมีค่ามากกว่านะคะ มันก็จะได้ 132.37 นะคะตรงนี้คุณครูลบแล้วเนาะบวกกับตัวหลังคือ โทษทีนักเรียนต้องเป็น119นะคะนักเรียนคะตรงนี้นะโทษทีนะ119นะคะ.35นะคะ เท่ากับ ตรงนี้2ตัวนี้เครื่องหมายต่างกันใช่ป่ะก็ต้องมาลบกันแล้วดูเลขมากเลขมากคือตัวนี้ มันติดลบ ก็ต้องติดลบตามนะคะพอลบกันเสร็จปุ๊บมันจะได้ 13.02 แล้วก็ใส่ค่าลบซะ ตรงนี้เลข1นะคะนักเรียนดูดีนะ ข้อที่2ตรงนี้นะคะไม่มีวงเล็บให้เอามีไหมไม่มีวงเล็บให้นักเรียนต้องทำจาก ข้างหน้าไปข้างหลังหรือซ้ายไปหาขวานะคะโดยที่จะต้องทำ ตรงนี้ก่อนอันนี้ติดลบใช่ปะอันนี้ก็ติดลบเพราะฉะนั้นติดหนี้อยู่3บาทติดหนี้อีก12บาทเธอก็เอามาบวกกันเลย2ตัวนี้นะ ตั้งจุดให้ตรงกันก็จะเป็น ลบ 15.0.401 นะคะลบกับ 32.67 เอามาใส่จะสังเกตว่าตรงนี้ติดลบตรงนี้ติดลบอีกเพราะฉะนั้น เหมือนเราติดหนี้อยู่แล้วติดหนี้เพิ่มอีกก็ต้องบวกเพิ่ม บวกเสร็จปุ๊บก็จะเป็น 48.071 นะคะแล้วก็ใส่ค่าลบให้เขา ในการบวกคุณครูจะไม่เน้นนะคะเพราะเราฝึกกันมาแล้วเนาะ คุณครูจะขอสอนแค่การสังเกตเฉยๆนะคะ ข้อที่3นะคะ ตรงนี้นะคะจากซ้ายไปขวาเนาะ ตรงนี้ลบเจอลบ เป็นค่าอะไรเอ่ยค่าบวกใช่ป่ะ จะเป็นลบ 11.354 บวกกับ 24.3 นะคะนักเรียน2ตัวนี้เครื่องหมายมันตรงข้ามกันต้องเอามาลบกันนะคะแล้วเลขมากคือเลขอะไรเลขมากคือตรงนี้เป็นค่าบวกเห็นไหม พอลบเสร็จปุ๊บ มันจะเป็น 12.946 นะคะ เป็นค่าบวกนะคะ แล้วก็บวกกับลบ 12.3 นะคะ ตรงนี้เครื่องหมายมันตรงข้ามกันใช่ปะ แล้วก็มาลบกัน พอเราเอามาลบกันเสร็จปุ๊บ มันก็จะได้เป็น มันก็จะได้เป็น 0.646 นะคะ ลบกันแล้วจะเป็น 0.646 แล้วเลขมากคือค่าบวกก็ติดค่าบวกซะ ต่อมานะคะ ต่อมาข้อ 4 นะคะ จะสังเกตว่า 2 ตัวนี้เนาะ ก็ต้องมาลบกัน เอาเลขมากตั้งนะคะ ก็คือ 11.24 ตั้งนะคะ เอ้ย 27 ตั้ง ลบกับ 11.24 นะคะ ลบเสร็จปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น 0.03 ซึ่งตรงนี้ค่ามากมันคือค่าลบ ใช่ปะ ค่าลบปุ๊บ เราก็เอามาติดลบตัวหน้านะ ตัวต่อมาก็เป็น จะได้ลบ 0.03 บวกกับลบ 106.47 นะคะ ต่างฝ่ายต่างลบทั้งคู่ ก็มาบวกกันนะคะ แล้วก็ใส่ค่าลบ บวกกันเสร็จก็จะเป็น 106.5 เพราะว่า 3 ไปบวก 7 มันจะเป็น 10 เนาะ ใส่ 0 ทด 1 ไปบวก 4 ก็จะเป็น 5 นะคะ 106.5 ติดลบด้วยนะคะ ข้อที่ 5 จัดการ 2 ตัวแรกก่อนเนาะ 2 ตัวแรกนี้เป็น 28.90 บวกกับ 24.57597 2 ตัวนี้เป็นบวกทั้งคู่นะคะนักเรียน ก็ต้องเอามาบวกกันเลยปกติ บวกกันเสร็จปุ๊บ มันจะได้ 53.497 ลบเจอลบเป็นค่าบวกนะคะ ก็จะเป็น 53.497 บวก 0.02 นะคะ แล้วพอบวกอีกรอบนึงก็จะเป็น ตรงนี้เหมือนจะผิดพลาดนะนักเรียนนะ ดูก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ข้อนี้จะเป็น 53.517 นะคะ คุณครูแก้ให้แล้วนะคะนักเรียน ต่อมาข้อที่ 6 นะคะ 35.45 ลบกับลบ 60.23 นะคะ จะสังเกตว่า เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอเอาปากกาแป๊บหนึ่ง ตรงนี้นะคะ ลบเจอลบเป็นค่าบวก เราจะใช้ 35.45 บวกกับ 60.23 นะคะ บวกกันเสร็จปุ๊บ ก็จะได้เป็น 95.68 นะคะนักเรียน มาบวกกับ 22.03 นะคะ เครื่องหมายตรงข้ามกัน เอาค่ามาลบกัน แล้วก็ดูเลขมาก เลขมากเป็นบวกนะคะ แล้วก็จะได้เป็นลบกันเสร็จปุ๊บ มันจะเป็น 77.65 นะคะ แล้วก็เป็นค่าบวก ตามเลขมากตามนี้เนาะ ข้อที่ 7 2 ตัวแรกก่อนเนาะ ติดหนี้ 12.03 ติดหนี้เพิ่มอีก 10.02 นะคะ 2 ตัวนี้มาบวกกันแล้วก็ใส่ค่าลบ บวกกันเสร็จปุ๊บจะเป็น 22.05 แล้วเอาไปตรงนี้เนาะ ลบเจอลบจะเป็นบวก บวกกับ 1.12 นะคะ เครื่องหมายต่างกันเอามาลบกัน แล้วดูเลขมากเป็นค่าลบนะคะ คำตอบก็คือลบกันเสร็จปุ๊บมันจะเป็น 20.93 แล้วก็ติดลบให้เขาด้วยนะคะ ข้อที่ 8 ตรงนี้นะคะ ลบ 0.063 ลบกับลบ 3.47 ตรงนี้ ลบลบเป็นบวกนะคะ เอา 3 จุดสังเกตเครื่องหมายต่างกันมาลบกันเนาะ เอา 3.47 ตั้ง ลบกับ 0.063 นะคะ ลบเสร็จปุ๊บมันจะ เป็นค่าเท่าไหร่แต่ว่าต้องติดค่าบวกเพราะว่าเลขมากเป็นค่าบวกนะคะ ก็จะเป็น 3.407 ลบเจอลบตรงนี้นะคะนักเรียน เป็นค่าบวกนะ บวก 1.003 นะคะ ก็ตรงนี้บวกกับปกติก็เท่ากับ 4.410 หรือ 4.41 นั่นเองนักเรียน ข้อที่ 9 นะคะ ตรงนี้จัดการ2ตัวแรกก่อนเนาะ ตรงนี้เครื่องหมายมันตรงข้ามกันใช่ปะ เอามาลบกัน เอา 75.912 ตั้ง แล้วลบกับ 51.48 ลบกันเสร็จปุ๊บ ค่าต้องติดลบนะคะ คำตอบผลลัพธ์อ่ะ ก็จะเป็นลบ 24.432 นะคะ บวกกับลบ 62.03 ตรงนี้เครื่องหมายลบ ตรงนี้เครื่องหมายลบนะคะ ก็เอามาเอาค่าสมบูรณ์หรือค่าตรงนี้มาบวกกันเลย แล้วก็ติดลบ บวกกันเสร็จปุ๊บ มันจะเป็น 86.732 นะคะ แล้วก็ติดลบ ข้อสุดท้ายนะคะ จัดการ2ตัวแรกก่อน ตรงนี้ลบเจอลบเป็นบวกนะคะ เอา 32.00 ไปบวกกับ 31.204 นะคะนักเรียน ก็จะเป็น 63.204 นะคะ มาบวกกับ 1.124 ก็เท่ากับ 64.328 นะคะนักเรียน โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ